อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณ นะครับ คลิปนี้ก็จะลงทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง Instagram นะ ก็จะเป็นคลิปประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็จะเอาทั้งหมด ถ้ามันเกินเวลายังไงก็ขออภัย บางโตคิดว่ามันยากแหละ สิบ นาที ที่จะบอกอะไรที่บางโตกะกะไว้อะให้หมด นะครับอ่ะมาดูสามต้นห้าร้อยตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวบางโตจะตัดเลขใหม่หมดเลยนะครับ ตัดเลขใหม่หมดเลย เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดแชร์ กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ สั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย นี่ข้างล่างนี้ ไลน์ แอท Little Garden นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ข้างบนก็ตรงนี้เลย ไลน์ แอท Little Garden นะครับ สั่งต้นไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ แอท Little Garden คัดลอกข้อความคำว่า at Little Garden ไปวางที่ไลน์ส่วนตัวท่านลูกค้านะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ ถ้าใครทำแล้วทำยังไม่ได้ทำยังไงก็ทำไม่ได้แอดไม่ได้ก็ทักมาในช่องคอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวบางโตจะส่งลิงก์ ไปให้แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์เลยครับ จะเป็นร้านบางโตนะครับ สะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วง นะครับ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วย แล้วฝากท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ได้รับต้นไม้ไปแล้วช่วยเป็นกระบอกเสียงให้บางโตด้วย ว่าต้นไม้บางโตมันสมบูรณ์แข็งแรงไหมค่าส่งเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง เอาไปเลี้ยงแล้วสวยไหมเอาไปเลี้ยงแล้วสวย สวยแล้วใช้ได้ไหมนะครับ และการ packing เป็นยังไงนะครับ ก็ฝากท่านลูกค้าช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะครับนี่ ต้นนี้มันมีสามสีเลยนี่หว่าเนี่ยต้นที่ยี่เนี่ยเนี่ยต้นอยู่อยู่ในชุดที่ยี่สิบหนึ่งเนี่ยนี่ นี่หนึ่งสีนะอันนี้อีกสีหนึ่งนะแล้วก็ข้างหลังอีกสีหนึ่งเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น นี่ ชุดที่ยี่สิบหนึ่งนะครับชุดที่ยี่สิบหนึ่ง มีสามต้นสามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับชุดที่ยี่สิบหนึ่งมีสามต้นเนี่ย สวยเลยสวยเลยนะครับสามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับชุดที่ยี่สิบหนึ่ง นะครับอ่ะต่อมายาวๆเลยแหละ นะครับชุดที่ยี่สิบสอง อ่ะ เปลี่ยนเลขไปเลยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะประดังกันนี่ชุดที่ยี่สิบสองเป็นขาวดอกใหญ่ นะครับแล้วก็มีลูกไม้นี่ตัวนี้สวยมากนะครับเป็นออกม่วงเนี่ยบอกแล้วตอนนี้โทนม่วงมาแรงมาดีมาเยอะแล้วก็มาหลากหลายด้วย นะครับแล้วอันนี้เป็นเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับจะเป็นไม้ในตำนานต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบสองสวย โขดสวยโขดใหญ่ครับโขดเต็มกระถาง บางตัวขายไม้ไซส์เต็มนะคือแปดนิ้วก็แปดนิ้วเต็มหกนิ้วก็หกนิ้วเต็มสิบเอ็ดนิ้วก็สิบเอ็ดนิ้วเต็มนะครับไม่ไม่ได้ขายไม้แบบกระถางใหญ่แล้วต้นเล็กนะนี่ดูข้างหลังเลย นะครับก็ ชุดที่ยี่สิบสองนะอ่ะมาชุดที่ยี่สิบสามเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดถูกใจกดแชร์ติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยใน TikTok ใน Instagram ก็ฝาก repost นี่ไอ้ดอกแดงตัวนี้ บางทีมันก็เป็นชั้นเดียวบางทีมันก็เป็นสองชั้นบางทีมันก็เป็นสามชั้นมันเป็นลูกไม้ที่ไม่มีขายตามท้องตลาดชุดยี่สิบสาม นี่ สวยไหมนี่ลูกไม้ดอกตัวนี้สวยมาก แล้วก็มีนี่นี่อมม่วงอมม่วงเหมือนกันเนี่ยจะมีอมม่วงเยอะนี่ชุดที่ยี่สิบสามสวยลีลาท่าทางสวยโคตรใหญ่ ชุดยี่สิบสามนะครับอันนี้จะไปลง TikTok ด้วย Instagram ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะยี่สิบสี่มาตรงนี้ นี่ไซส์กระถางสองปี๊บยังมีนะนี่พี่เกสรรับไปแล้วนี่ต้นที่สองยังอยู่ สวยไหม อ่าไฉไลแต่มีขาวอยู่ข้างหลังนี่ต้นที่สี่ยังอยู่ ต้นที่ห้ายังอยู่นะครับ อ่ะมาชุดที่ยี่สิบสี่ชุดที่ยี่สิบสี่นี่มีขาวดอกใหญ่ นะครับชุดที่ยี่สิบสี่ นะครับนี่ มีตัวนี้ นี่โขดไปเล่มเลยสีเดียว อันนี้มีขาวก็สีเดียว นี่ ม่วงสักดาสีเดียว นี่ชุดที่ยี่สิบสี่สวยมากดูโขดดิโขดไปเล่งเลย นะครับชุดที่ยี่สิบสี่ อ่ะชุดที่ยี่สิบห้า อืมชุดที่ยี่สิบห้านี่เจ็ดสีเจ็ดศอกอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเจ็ดสีเจ็ดศอกมันหลากหลายมากเลยนะบางโตเห็นบางโตจะให้ชื่อเดียวเลยนะเพราะมันหลากหลายเพราะเดี๋ยวรอบหน้ามันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ขนาด นี่กิ่งเดียวกันเนี่ยดูดิ กิ่งเดียวกันยังคนละเฉดเลยดูดิ อ่า อันนี้แดงอมชมพูเยอะอันนี้ม่วงเยอะ <laughs> มันไม่เบื่อเจ็ดสีเจ็ดศอกนี้เป็นไม้ที่ไม่เบื่อเลยนะนี่ชุดที่ยี่สิบห้าสามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับนี่ นะครับสั่งต้นไม้ที่ ไลน์ แอด Little Garden นะครับไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ในทุกๆกรณีนะครับโอนเงินเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับพร้อมโอนแล้วค่อยจ่ายนะครับโอนเช้าสั่งเออสั่งเช้าโอนบ่ายสั่งบ่ายโอนเย็นสั่งเย็นโอนกลางคืนสั่งกลางคืนโอนเช้าก็โอเคอยู่นะครับไม่ใช่ว่าสั่งแล้วจองแล้วหายไปเลยไม่เอานะครับเลิกคบนะครับเจอบ่อยขนาดบอกทุกวันยังเจอทุกวันเหมือนกันนะครับบางทีก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าละกันนะครับของมันนี้มันซื่อสัตย์จริงใจกันนะนะครับถ้าหากเราไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกันชีวิตก็ไม่เจริญเอาแค่นี้ฟังแง่นี้ง่ายๆ นะครับชุดที่ยี่สิบห้าสามต้นห้าร้อย ค่าส่งหกสิบนี่ ยี่สิบห้าอ่า ยี่สิบหก นี่ม่วงมาอีกแล้วเป็นไงสวยไหมอ่า นี่แล้วก็นี่ชมพูตัวนี้แล้วก็แดง อันนี้แดงตัวนี้นี่ที่เป็นสามชั้นสวยเนาะ นี่ สวยมากยี่สิบหก ก็แปดนิ้วครับสามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับชุดที่ยี่สิบหกอ๋อเลขติดอ่าชุดที่ยี่สิบหก นี่ สวยๆเลยแหละนี่ชุดที่ยี่สิบหกอ่ะชุดยี่สิบเจ็ด นี่ นี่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 ชมพูที่เป็นกำมะหยี่นี่นี่สวยเนาะแล้วก็มีขาวแล้วก็มีตัวดอกใหม่ตัว iPhone นะครับ ตัว iPhone นี่ออกมาไม่ทันไรมีชื่อ สามสี่ ชื่อแล้วนะแต่ชื่อที่ต้นตำรับอ่ะ <coughs> ที่เขามีต้นแม่เขาให้ชื่อว่า iPhone นะตอนนี้ไปที่ไหนเปลี่ยนชื่อหมดเลยคือตั้งชื่อใหม่นะครับพอไม้ <coughs> ไปอยู่ที่อื่นตั้งชื่อใหม่เลย แต่นี้คือบางโตตั้งชื่อตามที่เจ้าของสายพันธุ์เขาให้ชื่อมานะบางโตจะให้เกียรติเรื่องพวกนี้มากขนาดแสงทองกับแสงจันทร์อ่ะบางโตเขาเขาไม่ได้ตั้งชื่อ พอบางโตพอบางโตตั้งชื่อได้อย่างเงี้ยบางโตก็จะไปบอกเขาแล้วขออนุญาตต้นสังกัดบางโตทำอะไรบางโตมีมารยาทไม่ทำอะไรโดยพละการบางคนโอ้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรหมดเลยนั่นน่ะมันมันไม่มีลิขสิทธิ์ก็จริงแต่แต่คุณต้องมีจริยธรรมอ่ะ คุณต้องคุณต้องขออนุญาตต้นสังกัดบอกก็ไม่รู้อ่ะหาต้นสังกัดไม่เจอก็เลยตั้งชื่อใหม่ถ้าหาต้นสังกัดไม่เจออ่ะก็ใช้ชื่อเดิมเขาเขามีชื่ออยู่ถ้าเขาไม่มีอ่ะ ทางทางร้านที่คุณไปซื้อมาเขาจะบอกว่าเอออันนี้ไม่มีชื่อแบบบางโตอ่ะเออมันไม่มีชื่อนะก็ไปตั้งเอาเองมันเป็นเบอร์มันเป็นแดงเบอร์อะไรเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่อันนี้มีชื่อนี่ชื่อ iPhone เป็นชื่อที่เจ้าของตำรับต้นตำรับเขาให้ชื่อ นะครับบางโตจะใช้ชื่อตามนั้น เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะยี่สิบเจ็ด นะครับชุดที่ยี่สิบเจ็ดสามต้นห้าร้อยค่าส่งก็หกสิบบาทนะครับนี่ชุดที่ยี่สิบเจ็ดสวยโขดใหญ่ เรื่องดอกเออลูกค้าก็จะส่วนใหญ่จะชอบดูดอกเนาะอ่ะดูดอกแต่บางโตชอบดูนี่ดูโขดถ้าไม่สมบูรณ์จริงบางโตไม่ขึ้นขายเพราะว่ามันไปถึงท่านลูกค้าแล้วมันเลี้ยงยาก บางโตทำให้ไม้มันสมบูรณ์ไปถึงท่านลูกค้าแล้วมันเลี้ยงง่ายเรื่องดอกนี่อะไรก็สวย นี่นี่คือลูกไม้ใหม่ เนี่ยมันจะมีสองชั้นบ้างชั้นหนึ่งบ้างเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่เสถียรหรอกแต่ว่าเนี่ยมันสวยอะดอกมันสวยนี่ นี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองแล้วก็มีแดง นี่ก็เป็นลูกไม้ใหม่อีกนะนี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็นสองชั้นแต่มันบานหมด นะครับนี่ นี่ยี่สิบแปด สวยเนาะโขดเบล่งเลย โขดเบล่งเลยยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปด ก็มีมีมีแปดมียี่สิบแปดนะครับมียี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด นะครับใครจะสั่งไซส์กระถางหกนิ้วก็ เอ่ออะไรนะ สิบสี่ต้นพันค่าส่งขอหนึ่งร้อยพอ นะครับไปเลยจัดเลยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะสีเยอะไปได้เลยเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีเอาไปลงใน TikTok ด้วยเดี๋ยวต้องเร่งแล้วก็มีนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงไซส์กระถางหกนิ้วนี่ นะครับมีสิบต้นเนี้ยนะครับขอพันเดียวค่าส่งร้อยเดียว นะครับแล้วก็ใครจะเอาไม้เหมาเจ็ดเอ่อไม้เหมาไซส์กระถางแปดนิ้วก็มีเจ็ดต้นให้เจ็ดต้นนะ เจ็ดต้นพันค่าส่งเอามาร้อยเดียว นะครับ แล้วก็มีอันนี้ อ่าตอญี่ปุ่นทรงสูงมีไซส์กระถางแปดนิ้วใหญ่ๆเลย นี่เป็นแดงอุดมทรัพย์สองต้นนี้ห้าร้อยค่าส่งหกสิบใครจะเอาทักมามีชุดเดียวตอญี่ปุ่นทรงสูงแดงอุดมทรัพย์ แล้วก็มีนี่ตอธรรมดา นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์สองต้นแล้วก็ลูกไม้ตัวนี้นี่พอโรยแล้วจะเป็นแบบนี้บานใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ก็มีคนตั้งชื่อแล้วแหละนะครับแต่บางโตคือต้นสังกัดเขาบอกไม่มีชื่อมันสวยดีใครจะเอาไปตั้งก็ไปตั้งแล้วกันนี่ก็สามต้นห้าร้อย นะครับสองอย่างนี้แคปหน้าจอมา ครับก็ มีมานำเสนอเท่านี้แหละอ้าวไอ้นี่อีกชุดหนึ่งดีกว่านี่นี่นี่สามต้นห้าร้อยนี่ไม่มีเลขนะ บอกว่าอยู่ตรงเนี้ยแคปหน้าจอเอาใหญ่ดีสามต้นห้าร้อยนี่ นี่นี่ลูกไม้ม่วงลูกไม้นี่ ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวลงใน YouTube เอ้ยใน TikTok ใน Instagram ด้วยรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเราสำคัญมากนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเราเพราะมันจะเป็นสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายอะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ